ปิดไปเรื่อย 5 นาทีเปลี่ยนทีได้ประมาณ10
ยาวมาเลยนะครับเล่นเร็วตอนนี้
เอาครับลูกนี้
นาทีแล้ว
ทำบอลได้โดนบังนะครับ
ยังไงครับ ระวังด้วยนะครับลูก
ออกไป
อย่าผลักอย่าดึงอย่าดันกันนะครับลูกมันผิดกฎกติกานะครับ
ลูกทุ่มของโชคชัยไทยราช
เอาละครับลูกนี้ เรามีไว้ลูกนี้เรามีไว้
เลี้ยงขึ้นไปแล้วโอ้โหสกัดไม่ได้นะ
โอ้ ย
หน้าประตูเลยทุ่มแรงหน้าประตูเลย
โชคชัยยังได้อยู่นะ ปุ่มเข้ามาปุ๊บ บังบอลได้
เล่นครับเล่นครับ เอาแล้วครับ
ตวัดขึ้นมานะครับหลุดขึ้นมาแล้วนะครับรอเพื่อนจ่ายขึ้นมาก็ทะลุไปด้านขวาลูกนี้ตวัดเข้ามาโอ้โห
1-1 สถานการณ์นี้ เอาแล้วครับ ทักบอลมาตรงนี้โอ้ยไม่ผ่านนะครับอยู่หลังผู้รักษาประตูของโชคชัย
ไว้ได้
น่าจะผ่านยากนะครับคนนี้ น่าจะไม่ยอมง่ายๆนะครับ อยู่ที่พัตเตอร์ ไปนะครับ ลูกนี้เอาแล้วครับหลุดไม่หลุดหลุดไม่หลุด
เลี้ยงขึ้นมาแล้วโอ้โหบอลหลุดไปนะครับ
เป็นลูกทุ่มของโรงเรียนโชคชัยนะครับโรงเรียนสารศาสตร์สกัดลูกนี้ได้
ขอเปลี่ยนตัวนะครับอาจารย์ครับ
ขออนุญาตครับ อาจารย์วิสิตนะครับ
เปลี่ยนหมดเลยครับยกทีมครับ
มาครับลูกยังไม่เข้านะครับสำรองอย่าเพิ่งเข้านะครับ เมื่อกี้ น้อง